สวัสดีเด้อพี่น้อง ป้องปาย FC สุผู้สุคนผู้ติดตาม ลาวพัฒนา มื้อนี้ลาวพัฒนา มาต่องวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ จากวันที่ 26 สิเป็นของวันที่ 28 ที่พี่น้องต่องวดแล้ว เป็นของวันศุกร์ที่ 28 วันศุกร์ที่ 26 ที่ผ่านมากะ น้อยพัฒนา กะบ่แม่นว่าแม่นหลุดแม่นบ่พี่น้อง บ่หลุด คันแม่น 08 80 ก็ไปออกอยู่เมืองอุบลพุ้นพี่น้อง เอาว่าหลุดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขวินเข้าก็ว่าได้ บ่เข้าก็ว่าได้ เพราะว่า 5 กับ 4 มาโยมเป็น 55 กับ 41 จังซี้นะ 41 บ่มีหรอก เป็น 55 นี่ เลขวิ่งกะ 08 หลุด ไปออกอยู่เมืองอุบลพี่น้อง 80 เป็นตัวกลับ เป็นว่าหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เอาง่ายๆ เป็นว่าหลุด เอาใหม่เลยเนาะพี่น้องเนาะ จั่งว่ากัน มื้อนี้สิเป็นตัวแตกแล้วมื้อนี้เนาะ เอาก่อนสิไปเบิ่งวันที่ 28 ก็เบิ่งย้อนหลังก่อนวันที่ 26 ที่ผ่านมาก่อนวันพุธก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาวันที่ 26 พฤศจิกา 2568 ที่ผ่านมา เลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลักก็มี 0 2 4 5 7 8 ก็มาวิ่งรูด 08 ก็มาจับคู่ 04 08 70 2 72 74 84 คู่วิ่งก็เด่น 0 เนาะพี่น้องเนาะ เด่น 0 รอง 8 ไปออกอยู่เมืองอุบลพี่น้องเอ้ย ก็มาสามโตกะ 208 708 784 สี่โตกะ 08 84 8408 หลุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นว่าหลุดก็ได้เนาะ เอาใหม่เลยบัดนี้พี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งวันที่ 28 เฮาก็เบิ่งไปแล้วเนาะ 26 เบิ่งไปแล้ว เบิ่ง 28 เลยเนาะพี่น้องบัดนี้ ไปเบิ่ง 28 เลย เป็นตัวใด มาเบิ่งวันที่ 28 ลาวพัฒนา วันที่ 28 พฤศจิกา 2568 เอาเลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลักเข้าไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องไปจับก่อน ไปจับกัน เลขวินเลขตั้งหลักก็มี บนล่าง เอาเข้าไปจับกัน บนล่าง บนล่างก็มา นี่ตัวใดเนี่ยนะพี่น้อง 2 4 5 5 6 9 มาห้าโตเลยพี่น้อง เที่ยวนี้รอบนี้ห้าโตเด้อ วิ่ง วิ่งรูดไว้ บางเที่ยวก็กอดคอกันเลยดิพี่น้อง เลขวิ่งก็ได้เนาะ 9 6 รูด หลุด 9 หลุด 6 หลุด 9 หลุด 6 เด่น 9 รอง 6 จับคู่ 24 56 64 64 94 94 95 96 สามตัว จัดไปหลายหางจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ สามตัว จัดไปหลายชุดแหน่จักหน่อย มักกะจัด ขัดกะผ่านพี่น้อง 495 จัดให้หลายชุดจักหน่อย เข้ามากะรวยเลยพี่น้อง 956 5 96 496 มาบังเพิ่นแม่ลูก อย่าบังเพิ่น หนาวบ่ 496 496 694 จัดให้ห้าคู่พี่น้อง บัดนี้คู่สลับ วินสี่โต เลขวินสี่ตัวพี่น้อง ยับออก แมวบังเงา บังเงา บังเงา ไปอยู่พุ้น เร็ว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  ไปเข้าไป เอาไปทางใดให้นี่ไหม คือบ่หนี อยากเสียเลขเพิ่นบ่ดอก คู่วินสี่โต 9 6 95 95 96 ชุดวินสี่ตัว โอ้ บ่มีสีพี่น้องเอ้ย หมดสีแล้วล่ะ เอาใหม่ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ สิได้กลมได้เด่นแล้วเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว บอกต่อๆ กันไป วันที่ 26 ที่ผ่านมากะได้ส่ำใดนั่นล่ะพี่น้อง แต่มันไปบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ลาวพัฒนาวันที่ 28 พฤศจิกา 2568 เลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลัก ก็มี 2 4 5 6 9 จับคู่ 24 รอง 56 ก็มารอง 64 ก็มารอง 94 ก็มารอง 95 ก็รอง 96 เด่น ฟัน 96 96 ฟัน สี่โต จัดให้หลายหางหลายชุดในเด้อพี่น้องเด้อ สามโต 495 956 596 496 694 สี่โตกะ 95 96 95 95 96 เอาพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ มักกะจัด ขัดกะผ่าน เลขสามตัวสี่ตัวนี่ เอาทบทวนให้ฟังอีกเทื่อหนึ่ง ลาวพัฒนาวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 เลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลักก็ 2 4 5 6 9 วิ่งรูด 9 กับ 6 พี่น้อง เด่น 9 รอง 6 คู่รูด จับคู่ 24 รอง 56 รอง 64 รอง 94 รอง 95 รอง 96 เด่น ฟันธง สามตัวกะ 495 956 596 496 694 สี่ตัววิน 96 95 95 96 เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคๆ มันๆ เด้อ ของลาวพัฒนามื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง ให้เฮงๆ ปังๆ กันสู่ผู้สู่คน เงินให้นองทองให้ไหล บ่เจ็บบ่จนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พี่น้องสู่ผู้สู่คน ให้อยู่เย็นเป็นสุข พ้อกันอีก ของวันจันทร์ที่เท่าใดล่ะพี่น้อง จำบ่ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวจั่งเบิ่งของวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ มันอยู่คนละวันคนละเดือน พ้อกันอีกวันจันทร์พุ้นล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี